สวัสดีครับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตเมนูก้อยเนื้อกันบ้างนะฮะหลังจากที่เราสาธิตก้อยปลาบวกไข่มดแดงไปแล้ว วันนี้ผมจะใช้เนื้อฮอตๆอย่างเนื้อโคขุนนะครับได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอนะฮะ ไปที่ไหนถ้าเป็นเนื้อนะฮะเป็นร้านอาหาร เขาก็จะใช้เนี่ยแหละโคขุนโพนยางคำใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาทำเป็นก้อยเนื้อด้วยเหมือนกันนะฮะส่วนวิธีทำง่ายมากส่วนผสมน้อยมากเราไปดูกันครับ ก้อยเนื้อในแบบง่ายๆวันนี้นะครับส่วนผสมก็จะมีแค่นี้เองนะฮะเนื้อสับครับ เป็นเนื้อที่ไม่ค่อยติดมันเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเลยนะฮะ พริกขี้หนูป่นครับ ต้นหอมซอยนะครับน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็ข้าวคั่วครับเท่านี้เอง สูตรแบบง่ายๆนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> ก็จะต้องมีเนื้อดิบนะฮะ แอบสังเกตไหมว่าวันนี้เราจะมี prop มาอยู่ข้างๆผมนะฮะ ทางฝั่งขวาของท่านผู้ชมหรือว่าทางฝั่ง ซ้ายของผมนั่นเองนะครับนั่นก็คือ เรียกให้หรูก็คือ 40 degree นั่นเองนะครับหรือว่าสุราขาวบ้านเราเนาะ <coughs> ตอนที่ผมไปขอสูตรนะฮะจากผู้ใหญ่ทางภาคอีสานคนรู้จักอะไรก็ว่าไปทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ถ้ากินก้อยเมื่อไหร่ ยาใจจงเปิดขวด นะครับเหล้าขาวซะ มันจะเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะครับเอาไปข้ามนะครับ เรามาดูกันที่เนื้อดีกว่า เนื้อเนี่ยที่ผมเห็นเขาใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยมี เอ็นพังผืดหรือว่ามันสักเท่าไหร่จะเป็นพวกเนื้อเพียวๆอย่างนี้นะครับจะใช้เป็นพวกเนื้อ อะไรเดียเนื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น่องกับส่วนที่มันมีพวกพังผืดพวก มันเอ็นเยอะๆนะฮะผมว่ามันจะไม่อร่อยเท่าไหร่ วิธีนั้นแสนจะง่ายครับท่านผู้ชม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เพียงแค่ใส่น้ำปลาครับ เนื้อดิบๆเนี่ยแหละครับยิ่งถ้าเกิดเพิ่งล้มวัวใหม่ๆเนาะแบบว่าทาง บ้านนอกอะไรเงี้ยเขาจะล้มวัวกันใหม่ๆแล้วเขาก็จะจัดเหมือนกับ ถ้าเป็นกรุงเทพคงเรียกว่าปาร์ตี้ก็ว่าได้คือเหมือนกับมีงานบุญงานอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแล้วซึ่งผมไม่ขอพูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ เป๊ะนะครับ ก็เป็นว่าเขาจะล้มวัวกันเนาะแล้วเขาก็จะมีเมนูเนี้ยที่เป็นเมนูก้อยนะ เนื้อที่มันแบบว่าสดๆใหม่ๆมันก็จะหวานนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ยิ่งแบบว่ามันเฟี้ยวนะเขาบอกว่าใส่ดีวัวด้วยนิดนึง ถ้าเป็นก้อยเนื้อนะครับต้องใส่ดีวัวด้วยจะเฟี้ยวส่วนก้อยปลาเขาจะนิยมใส่พวกตัวมดแดงนะครับคือไปเขย่าลงมาจากต้นเลยว่าง่ายๆแต่ว่าที่ผมสาธิตไปน่าจะเป็นพวก ไข่มดแดงแทนเนาะก็จะผสมไปคล้ายๆกับก้อยไข่มดแดงนะครับก็จะได้ สาธิตไปใน คลิปเดียวเลยนะครับคุ้มค่า เนาะ แล้วก็ข้าวคั่วครับต้นหอมข้าวคั่ว น้ำปลาพริกป่นมะนาวนะครับ เท่านี้เองครับแล้วก็คลุกจนมันเข้ากันอ่ะ ถ้าเกิดอย่างที่บอกอยากได้ ปนขมปนหวานก็จัด ดีวัวใส่ลงไปครับหรือจะใส่เลือดลงไปด้วยก็สามารถนะครับ ก็ ทางที่ดีก็ใช้เนื้อที่มันโอเคนิดนึงนะท่านผู้ชมไม่งั้นมันจะ ไอ้พวกของดิบทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ นะครับก็เป็นอันใช้ได้ ชิมเลยแล้วกันว่า ต้องเค็มต้องอะไรยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืม ระหว่างทำก็จัดไปด้วยก็ได้นะครับ เท่านี้เอง นะครับง่ายมากๆข้าวคั่วอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ต้นหอมอาจจะเพิ่มผักชี ใบเลื่อยผักชีล้อมนั่นแหละครับเข้าไปด้วยก็ได้หอมแดงด้วยก็ได้ถ้าเกิดอยากให้มันอลังการขึ้นมาอีกก็อาจจะใส่ พวกตะไคร้เข้าไปอีกได้เหมือนกันผักแพรวยำใส่ลงไปได้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เอาเป็นสูตรง่ายๆไปก่อนแล้วกันเนอะ เสร็จเรียบร้อยครับไปดูจานตอนจัดจานนะครับ แต่งจานก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะเอาผักสดทั้งหลายแหล่นะครับ ผักใบต่างๆผักที่เขานิยมใส่ลาบกันเนี่ยเอามากินด้วยจะเหมาะมากนะครับเท่านั้นเอง ที่เหลือก็เหล้าขาวนะครับ เห็นบางที่เขาก็กินเหล้าอุ ที่อยู่ในไหแต่ไม่รู้เขากินกับอันนี้ด้วยหรือเปล่านะครับลองดูเนาะผู้รู้ก็ มาบอกกันได้นะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv นะสำหรับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ